เอาเลยปูนแก้วเอาเลย อาอาไอ้ยักษ์เจ็ดตะแม่ ถ้าแน่จริงออกมาต่อสู้กับกูไอ้ปูนแก้วแกหน้าเมืองกูมาแล้ว เอาเลยปูนแก้วเอาเลย ป้อมเปียกเจียเองเอาเลย เอาปูนแก้วเอา ใครท้ากูเมื่อกี้มันแล้วตาเลยก็เดี๋ยวใจมันจะเจอปูนแก้วมันตายเอง มึงตากูเหรอกับมันตากับเดี๋ยว มึงอาตากูแบะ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  แบะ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 ช่วยเหยียดแม่มทำบายให้แล้ว ทีนี้ตายกูเรียน กว่าป้ากูจริงแรงก่อนมันแล้วทีนี้กูคนเดียวนี่ที่แรงได้อยู่คนใจตรงนี้ ตึงยักษ์ต้องจันลงบนกูเรียน แบะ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  ไอ้หามึงท้ากูใช่ไหม ไม่มันนั่นในตามันท้าแต่กูยังไงมันบ้ายมันแกล้งได้มันทำบายแบะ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 มึงบ้ายเหรอกลับไปกลับอ่า ดีดีดีกูว่าแล้วว่าต้องเปลี่ยงหมากูว่าไอ้นึก กลับบ้ายครับผมบ้ายนะฮะ ทุกๆครั้งที่กูเจอมนุษย์ กูยังไม่เคยเจอมนุษย์หน้าไหนที่มันท้ากู วันนี้มึงแน่สักแค่ไหนที่มาท้ากู มึงรู้จักกูหรือเปล่า ไม่รู้จัก กูยักษ์นันทจักรแล้วมึงเป็นใครกูมนุษย์นันทพิษ มึงไม่กลัวกูแดกมึงเหรอ กูอีกลัวใจเพราะในพุงกูนี่ยาพิษตั้งพุงแล้ว ถ้ามึงอีกินกูนะมึงกินคนอื่นนะเพราะบ้านเมืองกระโจมแก้วก็ให้กูกินยาพิษมาในพุง เสร็จแล้วทีนี้ถ้ามึงกินกูต่อเดี๋ยวใช้ยาพิษในพุงกูแตกแล้วมึงตาย หันกูไม่กินกินตา แม่ยัดแลกคนเวลาดวงนะ กินตากูไม่กิน กินที่จนแกนก๊อบเลขพุงระกี้ตับยาบาดหลวงแล้วตับ กินที่ กูไม่กินมึงมียาพิษไป ออกเพื่อเรื่องกันไปเออ เฟียเฮ้ยนี่ ออกเพื่อเรื่องกันดิ ไอ้ตัวโน้นมียาพิษหรือเปล่าไม่ครับโอ้ ตั้งคนป่าตัวกันนี่ ได้ในเมื่อกูปึงมึงไม่ได้กว่าป้าตัวเดี๋ยวจะกูไปบอกยักษ์ กว่าป้าดิ ลอยไปแรงแล้วกูก็ง่าตัวรอดกูได้ มึงชื่ออะไรพูนแก้วครับ มาทำไมมาอยากกินนี่ ใช่ เกลียดแล้วนะ มึงไม่ยาพิษหรือเปล่าไม่ใจยังอยากพิษไม่ใจยังอยากพิษกันสักคนต่างจ้ามคนทำไมพี่พูนแก้วอยากแดงไอ้หมด เปรตเกลียดมันผึ่งเรื่องไม่ได้เกลียดตายโอ้ยชาติ อย่าโยมได้เกลียดมันโยกับไม่ใจกอบก็ได้แล้วไปปุ่นแก้ไปนั่งทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ ไม่อย่า จำมาทีหลังข้าวบ้านกูไม่ต้องไปกิน น้ำรักยอดไม่ต้องแดกเข้าไปนึกว่ากูอยากกินกันแล้วเลยเก้าบาท ในองค์ข้าวเป็นเม็ดออกก้นแล้ว เอออยากกูปองแกมีตายเออดี ที่รังน้ำวากบ้านกูก็มึงไม่ต้องกินเหยียดแหม่มกันกูจอกปลอก เลยน้ำวากก้อยปลาก้าวไปใจมาราบนไพร กูกินได้เลยแหลกไอ้อุบาทครับ แกเป็นใคร ฉันชื่อว่าปราดปรีชา ต้องการที่จะมาช่วยเหลือเสด็จแม่สงัดมณี กลับคืนจากบ้านเมืองของยักษ์แห่งนี้ ปราดปรีชา ใช่ เป็นเด็กที่ข้าขว้างไปเมื่อสิบปีกว่าๆที่ผ่านมาก็ใช่สิ แล้วทำไม แกคร่างานจานใจมากใช่ไหม ที่ข้าบุกรุกเข้ามาถึงบ้านเมืองเลนินแห่งนี้ แน่นอน เพราะฉันต้องการที่จะมาฆ่าแก แล้วก็ช่วยเหลือเสด็จแม่กลับคืนสู่นครกระโจมแก้ว โอหัง กล่าววาจาเอา โอ้ยพ่อโอ้ยพ่อโอ้ยเอาทำไมเอ๊ะไอ้ปลาปทุตาทำไมหัวมึงมีเลือดหัวมาประจำเดือนเดี๋ยวไอ้แหน่งดับ พ่อ ข้าพ่ายแพ้แก่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแสงตะวัน ข้าไม่สามารถที่จะปกป้อง เมืองขึ้นของเราที่ชื่อเมืองกระโจมแก้วเอาไว้ได้ เพราะมันเก่งมาก มันเก่งมากใช่พ่อ มือเท้าหมัดของมันหนักที่สุด จนข้าไม่สามารถที่จะต้านทานท่านทานเอาไว้ได้ ข้าไม่สามารถที่จะต่อสู้กับมันได้มันหนักแค่ไหนแค่นี้ได้ไหมโอ้ยพ่อโอ้ยไอ้ชิบหายตายจะแต่มึงตายโอ้ยพ่อโอ้ยโอ้ยเออข้าโอ้ยไอ้เวรวะ แค่มนุษย์ผู้หญิงมันต่อสู้ไม่ได้ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน มึงเก่งมากเกินตัวที่แล้ว มึงจะต้องเจอดีกับกูแน่ ลูกเสียตีมนุษย์ยักษ์ทุดแกน มาเจ็บแน่แน่ออกมาประการยักษ์ โกรธาตาแดงนังแตกไกวก้าลูกไหล เปรียดปีจ้า พอดีที่น้ำมือ มา ใจกาตาที่เรียนหมายเป็นประโยชน์ต่อปราปีชาไปเตะกัวเลยจัดการเลยณลอยโมลอยลม จะป๊อบตาว้า ยิกแล้วแหลน หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย ปราดปรีชาเธอไม่เกรงกลัวต่อ ฤทธิเดชของยักษ์ ข้าไปต่อสู้กับยักษ์ โดยใช้วิชาที่ท่านอาจารย์สอนมา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกอย่านะเฮ้ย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 ดีเฮ้ยอะแกหายตัวได้เลยเนี่ย เออ ใช่สิโอ้ยโอ้ยตากูโอ้ย ตากู มันควักตากูแล้วโอ้ยตากูอยู่ที่ไหน ตากู โอ้ย ตากูพ่อ ควักตาพ่อบอดแล้ว เราสู้มันไม่ได้เฮ้ยพวกยักษ์หนีก่อนเว้ย ทั้งสองอยากสู้ไม่ได้ พอนี้ปากกายนี้ มันหนีไปแล้ว นี่หมดแล้ว ใช่สิ โอ้ เรียบร้อยกว่าบ้านงั้นใช้มือจนเหลือตั้งเป็นยังเป็นแผลอยากก็ป ไม่ใช่หรอกฉันควักตามัน อ๋ออันนี้เว้ยอยากลองเจ้าตากูตากูตากูอยู่ที่ไหน ไม่ตามกูกูบอกว่าตามึงอยู่กับยายมึงโน่ ไปทำให้เป็นเรื่องขึ้นมาเพื่อกัน เดี๋ยวเราไปหาเสด็จแม่กัน ครับ ไปหาเลยเพียงเสด็จแม่ถ้าอาจมานี่ต้องอาตุกอยากกั้งไว้แถวนี้เราแยกย้ายกันไปปลบแม่เสด็จแม่ตุกกั้งอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้ว แล้วไม่ตายเองมันจริงจอกตัวฮิปแล้ว ไม่ไปทำให้เหลืองหมากไปก็ไปไปไปห้าม่อมแม่เลย แม่จอกอยากรู้ไม่ได้ปากกายนี้ นี่แต่วีปากกายะ ก้าไปหน้าวังใจ รีบจวนจอกโยตาแล้วกลาไกลแม่หน้าใหญ่ ไปก่อนงา พอไปตีปลาจนลี แล้วหน้าใหญ่ไปก่อนละ พอไปตีปลาจนนี้ เสด็จแม่เพคะ ปราดปรีชามาช่วยเหลือเสด็จแม่ที่เมืองยักษ์แล้ว ยักษ์มันหนีไปหมดแล้วเพคะเสด็จแม่ เสด็จแม่สงัดมณี ปราดปรีชามาช่วยเหลือเสด็จแม่แล้ว เอ๊ะ ใคร ใครเรียกเราล่ะ ปราดปรีชาเพคะ ฮะ ปราดปรีชา ลูกเราเนี่ย เธออยู่ไหนลูกแม่ ปราดปรีชาอยู่นี่ใช่ไหมโอ้ โอ้โหลูกแม่ ปราดปรีชาจริงๆด้วยโอ้โห แต่รอดชีวิตมันได้ยังไงหรือลูก เสด็จแม่เดี๋ยวลูกจะทูลให้เสด็จแม่ทรงฟังเบคะโอ้โหลูกแม่ ตาไหว้บังคมมาอย่างกับพ่อแม่สวัสดีจ้า ตาไหว้บังคมมาอย่างกับสวัสดีจ้าคุณ พอแกลมารดาแล้วพระปรีชา โอ้นี้เธอจำได้ พอแกลมารดาพระปรีชาเธอจำได้ ข้ามากลายผู้เป็นแม่ แต่ยังจองแล กอดกายาแล้วจะคืนคืนน้ำตาปราดปรีชานั่งลงรอง ตอนนี้น้องสู้จอ เสด็ แม่ ปราดปรีชาคิดว่าชาตินี้ ลูกจะไม่เชิญเสด็จแม่อีกแล้ว เสด็จแม่เบกะ บุญวาสนาของเราจริงๆลูกแม่ โชควาสนาของเรายังดี แต่แม่ยังสงสัยเธอไม่หายเลยลูก ว่าด้วยเหตุผลอะไร ที่ยักษ์มันขว้างเธอไปแล้ว เธอยังรอดชีวิตกลับมาช่วยแม่ เสด็จแม่เพคะ ลูกเนี่ย ถูกยักษ์ขว้างไปแล้วก็ไปตกที่สำนักของท่านอาจารย์ผู้หนึ่ง ก็มีนามว่าท่านอาจารย์โคสะ หลังจากที่ ลูกไปตกที่นั่นท่านอาจารย์ก็เลี้ยงดูลูกมาจนกระทั่งโตเป็นสาว แล้วก็เรียนวิชา อบรมสอนวิชาความรู้ให้จนมีความสามารถช่วยเหลือเสด็จแม่ได้ แล้วก็มาช่วยเหลือเสด็จแม่ที่นี่ ตอนที่เดินทางนั้นก็มาเจอพระเชษฐาทรงสุริยา แล้วก็พาไปพักอยู่ที่สำนักของท่านอาจารย์เพื่อเรียนวิชา โอ้เธอเจอกับพระเชษฐาของเธอแล้วเปคะ ต่อเดียวมึงก่อยแลต้องตามถึงพวก ฮะ ตามถึงม่อมพอ ถ้าตามกูกูบอกว่าม่อมพอเอวหักเสียแล้ว ใช่ให้แกร้องให้ตายนี่ แล้วเสด็จพ่อของเธอละลูกแห อะไรเปียก อะไร ใช่ สำรวมบ้างสิ ได้แรงออกตกเด็กดา ด้าเดี๋ยวแล้วไม่ใจใจโลกลัวมัน คนด้านนี่ผมเปือนด้าแต่แล้วก็ด้าได้ไม่ใจใจโลกปืนนี่ก็ เปรตกัน แล้วเสด็จแม่ละเพคะ แม่รอดชีวิตเพราะผู้หญิงคนหนึ่งก็ขโมยอาหารของยักษ์ให้แม่ทาน ก็เป็นใครหรือเพคะเสด็จแม่ เขาชื่อว่าตองกวาว โอ้ ว่าใจเห็นในตัวตัดเราว่าไม่มาอยู่เมืองยักษ์เสียแล้ว เคยตองกวาว ม่อมแม่ที่ก็รบอ้าวทำไมเด็กจ๊ะ กล่าวกระหม่อมก็พบกับตองกวาวนั้นได้ไหมทำไมหรือกล่าวกระหม่อมโปรดปรานอยู่นานแล้ว วันก้อนตอนที่ก็เดินไร่มาภาคใต้กล่าวกระหม่อมไม่เบียก้าไปแล้ว ถ้าม่อมแม่ไม่รังเกียจไอ้พระราชทาน เป็นเมียกล่าวกระหม่อมอ๋อ ชอบเหรอกังไรมานานนะพระเจ้าค่ะดีค่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือ ม่อมแม่ไง ให้กล่าวกระหม่อม ต้องเป็นเมียนะได้แต่เธอต้องไม่ทอดทิ้งก่อนนะไม่ทอดทิ้งถ้ากล่าวกระหม่อมทิ้งตองกว้าวให้ม่อมแม่ประหารชีวิตให้รู้หน้าปันปลื้มเต้ไหม กูรู้จักและบ้านหลวงเออตองกว้าวนั่น ถือว่าเป็นเมียที่พระราชทานเลย โยจนได้เมียล่วงแจกแล้ว เมียพระราชทาน ต้องเปล่า ต้องเปล่ามาหาแม่หน่อยลูก บอกแต่ว่าไอ้กราวมา ไอ้กราวอย่างแม่โยมันมวนตั้งจีอยู่ กูถ้าได้กับทองกวาวนี่เลย ไอ้จะเด้าลมอยู่นอที่ร่วมเนี่ย เหมือนปี้เลยไปก็คนใจใจแต่เด้าลมอยู่ กันแม่อยากเด้าลมก็ไปหายิ่งมาดักเลย กูถ้าได้กับทองกวาวดีเลย อย่าเปรตครับ ทองกวาว นู่นไงเสด็จแม่ก็มาแล้วเธออย่าทอดทิ้งก็นะถ้าเธอทิ้งไปแม่ประหารชีวิตเธอแน่ให้ตื้อวันเป็นเมียพระราชทาน ร้อยแล้วที่นั่นปูนแก้วไม่เอามั่งเออครานกู อย่าเอาก้องกูอันปูนแก้วมึงอันตาเอากูกาเทียเลยเออตัก ต่อเดียวจริงกูแล้วไอ้ปูนแก้วสักคนดิไม่ต้องการใบเจ้าค่ะม่อมแม่ไม่อยากรบกวนม่อมแม่ใบเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราพักผ่อนง่ายๆเหนื่อยกันที่นี่สักวันเถอะลูก วันพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกลับไปช่วยเหลือเสด็จพ่อที่นครกระโจมแก้วของเราเพคะเสด็จแม่ ทองกว้าว หอมเฮ้ยหอมดอกกระติล ออกไปไหนได้ รวยละดิล หอมกลิ่นกลมความ เอ็ดตับเต่าขึ้นอยู่มันเขา แมว ห้อง อ้าว ต้องกว้าว โอ้ เฮ้ยโอ้ เอ็ดแม่มปี้ออกมาจากเปลวที่เจ้าคนนี้ ดอก กระถิน รวยละดิล อ่ะ ต้องกว้าวค่ะอ้าย ห้องระปุ่นแก้วกูใกล้มึงปั่นนะอืม อีใกล้เหยียดผมอยากนู่นก็ก็ไม่ให้อยู่ พี่กาวจ๋า โอ้ มาหาน้องเถอะนะจ๊ะ กลับไปที่บ้านทุ่งทรายขาวของเราเถอะ โอ้ อีเปรตนี่ตดร่องชัน รวยไอ้ โอ้ที่มึงโอ้เพื่อจะก้องกู ผมไม่ได้ประราชาพระราชินีพระราชทานให้มึง ปูนแก้วถ้าเรายิงเมียติดร่างมาติดแล้ว ยิงตุ่มแล้วไอ้บาทหลวง โอ้ ตดเหยียกกูได้แล้ว นี่เออนี่เมียพระราชทาน แล้วมึงเอาอะไรดีนักหน้าก็ก้องล่วงแจกนี่ อยู่มันมึงปึงกายเกิด มึงย้อยดีนักหน้าก้องล่วงแจกแบบ มาจำได้เลยตอนเดียวว่าจะ น้ำท่วมกับปัตตาลุงเดียวว่าจะ ล่วงแจกหัวให้กูตวง ใจป้อมจูงไม่เดินบดถูกรถ จูงไม่เดินเออ เอ็นไม่รุนตกอ้าว หัวไม่ใช่รถเครื่อง <laughs> เปียก <laughs> พี่ เป็นผัวน้องไหม พี่จ๋า เห็นมันกูจำได้นี่แรงเพียงตุ่มเนี่ยกว่าป้าที่ลูกก็ไอ้เติบ เมื่อไกลกล้องแล้วเหยียดผมกับตุ๊ด พี่น้องผ่าตัดแล้วนะอย่ากล้องกูจับ มาเถอะค่ะ รอแป๊บนะเดี๋ยวน้องไปเอาถุงน้ำใหม่มาให้อ้าว อย่ามัวกูเรื่องรอแป๊บกูไม่เอาแล้ว ว่าป้าจริงแล้ววันก่อนไปตรงนักร้องนักร้องมารอแป๊บนะพี่กลัวเออตาได้ รอแป๊บนะกลัวเออพอเดี๋ยวแจ้งแป๊บออกมาว่าเลือดจริง พ่วมหยิกตีกู เพื่อเพื่อ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อ หมดอนาคตแล้วคุณครับ อ๋อ ติดแล้วเหรอใจ มึงไปบอกแค่บ้านกูกันว่ากูหมดอนาคตแล้ว แต่ผมได้เมียที่อารูบายผลได้แต่ว่า ใกล้แต่ตดเขาไว้ โอ้ เนี่ยไปน้องก็คนเห็นแก่ตัวแหละ ทำใจได้ยินไอ้ได้ก็ว่าดีเหยียดแม่ไม่เอาตั้งปี โตกันตรงเปล่าเป็นนิดแล้วเดี๋ยว ไปก่อนเถอะไปพี่ไปนอนกันเถอะ พูดแก้วกูลาก่อนอ้าว อ้าว เหยียดแม่เรียบร้อยก็ติดกันแล้วกันแล้ว ออกขณะนี้เธอปักไก่ อยู่ที่ใกล้ปารายะ ขณะนี้แต่ปักไก่อยู่ที่ใกล้ปารายะ แม่ปปักประจนนี้ ตีกวงฮะ จอกแม่ลูกปักไก่อยู่ใกล้ปาราจะกลางกาไว้เมืองมัน แล้วแก้วดีตานตาโยกี ออกจากกลางกาไว้เมืองมัน แล้วแก้วดีตานตาโยกี ที่สำนักของท่านอาจารย์โกศักดิ์ ว่าใจได้สร้างความแปลกใจให้กับท่านอาจารย์ลึก สร้างความกลุ้มใจให้กับท่านอาจารย์อีกแล้ว เพราะว่าใจเรียนวิชาได้แค่เพียงสามวันแล้วก็หนีจากไป พร้อมด้วยนายเสแก้วนายยอดทองและนายโถ และท่านอาจารย์จะทำยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านติดตามหาความเข้าใจมันครับ อาจารย์กลุ่มใจมากกว่าใจ นี่เธอให้ไปจากว่า ใจกลุ่มใจมากว่าใจก็จากว่า ตาโกรธจัดเพราะไม่รู้ ว่าไปอยู่ที่นะ ถ้ารู้ถึงปราดปรีชาแม่น่าใจ ต้องว่าให้เราเสียเท้า คิดและเจ้าในช่วง ไม่ปัน มาเรียนวิชาได้แก่เพียงสามวัน นี่ไปเสียแล้ว ทีนี้พระปรีชาเลยต้องเดือดร้อน พระปรีชาจะต้องโกรธเป็นอย่างมากเลย เพราะก่อนแต่ไปนี่บอกกำจับไว้แล้วว่าพระเจตาจะไปไหนไม่ได้ก่อนแต่เธอจะกลับ อันนี้ถ้าพระปรีชากลับมาตามเราเลยเราบอกว่าเพื่อ เด็กมันไม่แรงแต่มันนึกในใจ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะลอกแต่เราต้องลอก เราจะจุบกองกว้างกองนี้ขึ้นมาให้เป็นร่างกองกว่าใจ พระปรีชากลับมาเนื่อยๆเราเจียเลยว่าโดนหัวพระปรีชา ฟ้าใจกำลังบำเพ็ญตบะอยู่เธออย่าก้าวไปยุ่งเดียวตบะจะแตกอะไรก็หวาไป พระปรีชาง่ายเนื่อยเราก็บอกว่านั่นคือโรบุญ หารมของเธอเย็นเธอคงจะไม่โกรธ เราก็หาวิธีตั้งพูดคุยกับพระปรีชาต่อไปไว้ทำปันปรือ เอาละต่อเดี๋ยวก็จุบกอกวากนี้ขึ้นไปเป็นร่างกว่าใจเธอก่อน จุบกองกวางขึ้นทางองทรงสุริยา เพื่อจะให้พระปรีชา ลุยนูกลับมากัน เอาใจงามกว่าแม่เนื้อเย็นตาจำเป็นจุบกองกว้าง พอขึ้นแต่ร่างกว่าใจ เอา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ค่อยกองกว้างกองนี้กลายเป็น ร่างของกว่าใจจงสุริยา โดยคาถาอาคมมันชัดชิดของเรา แล้วเก็บกุลกว้างตีต่างนะ องกว่าใจ